ไม่ได้ร้องเพลงนานแล้วคุณแม่อยากฟังเพลงอยากได้เพลงเกี่ยวกับแบบว่าอะไรนะสิ้นปีต้นปีอะไรอย่างเงี้ย
สิ้นสิ้นปีตะกี้กันมีตั้งแต่ปีใหม่ไกลแฟนจังซี่เนาะแต่ว่ามื้อนี้แม่หอยคิดเพลงอันนั้นได้แต่สมัยเก่าแล้ว
เออเออ นานมากเลยเหรอ
ยุคยุคอีหยังก็พอยุคเก้าสิบ
อ๋อสมัยต้นสมัยเก่งเกิดเลยใช่ไหมยุคเก้าศูนย์เพลงอะไร
ก็สมัยแต่ สายันสัญญาดังพู้นล่ะแต่ว่าซุมื้อนี้แต่กี้มันร้องเพลงเอาผู้ชายมาร้องเพลงผู้หญิงไม่ได้นะเขาเขาสิแบบมองมองในด้านลบเลยนะคะแต่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าอีหยังน่ะก็คือร้องได้หมดนะ
อ๋อ อืม ร้อง ใช่
เออผู้ชายแต่ไว้พจน์เพชรสุพรรณก็ยังเพลงผู้หญิงอันโบลักสีดำมาลองอันนี้แม่หอยจะมีเพลงมาฝากนะคะเขาเอิ้นว่าเพลงคอยสคสแต่กี้สมัยแต่กี้เก่งกว่าสิมักกันได้นี่ต้องส่งสคสให้กันนะเก่ง
ร้องหมด อืม ส่งจดหมายเหรอ
ซุมื้อนี้บ่มีไม่ใช่มันเป็นมันเป็นแผ่นสคสสวัสดีปีใหม่คำอวยพรปีใหม่ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นสิส่งให้กัน
อ๋อ อืมอืม
นะคะตะกี้มันบ่มีจังซี่คือส่งทางไปรษณีย์เลย
แล้วมันก็จะทันอยู่มันจะเป็นรูปนู่นรูปนี่ใช่ไหม
แม่นแต่ว่าบ่ได้ส่งกับมือเพราะว่าพุ่นแฟนเฮาอยู่ไกลๆส่งทางไปรษณีย์
เออ เออไม่มีโทรศัพท์สมัยก่อนใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยเกิดสมัยก่อนหยังสมัยก่อนมันสิมีอีหยังเนาะจะมีเพลงคอยสคสนะคะ
เออ
แต่คันเกิดยุคเดียวกันกับเฮาก็คือจังยังกับแม่จังซี่คือฮู้จักนะคะ
ก็ก็ให้เขาคอมเมนต์ดูว่าเคยฟังไหมเนาะเออ
อืมฮามาเลยฮะต สคสใบนี้มีค่าเพียงสองบาทพี่ยังบังอาจส่งมาถึงสามวัยฝากถ้อยสุนทรขออวยพรปีใหม่น้องได้รับหรือไม่ส่งไปเมื่อเดือนธันวาสคสใบน้อยถึงมือน้องหรือเปล่าไม่เห็นส่งข่าวถึงหนุ่มบ้านนาไม่ชอบพระพึงถึงมันจะน้อยค่าขอให้รู้เถิดว่าส่งมาจากขั้วหัวใจตื่นเช้ามาเห็นหน้าไปรษณีย์ลงเฝ้ายินดีเดินรีบเข้าไปถามไทยนึกว่าชมยงส่งสอคอสอมาให้กลับเป็นของคนอื่นไปโทษใจรอต่อพรุ่งนี้ เห็นใครเขาทั้งหลายรับสคสยิ้มแฉ่ง เราฝืนยิ้มแห้งอ่อนแรงของเราไม่มี ปีเก่าพ้นไป ท้อซ้ำไว้ ลืมพี่เคยส่งถึงทุกปี มาปีนี้น้องส่งให้ใคร
เออ
เพลงยุคศูนย์เก้าศูนย์นะคะ
เก้าศูนย์สคสเหรอ
ส่งสคส แต่กี่มีความหมายหลายถ้าส่งสคสให้กันนี่คือว่าคือว่าถ้าส่งสคสให้กันมีความหมายมากแสดงถึงความรักอันยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าแต่กี้มันบ่มีเคอรี่เคอรี่จังซี่คือไปรษณีย์อย่างเดียวนะคะ
อืม อืม อืมแล้วอะไรนึกถึงสมัยก่อนเหรอ
สมัย เออนึกถึงสมัยก่อน
เออ นี่นะครับ
ถ้าผู้ใด อยู่ในยุคนั้น เม้นมานะคะ
เออคอมเมนต์มานะ <laughs> ว่าเคยฟังนะสมัยนั้น
เคยฟังไหม
เออ
คอยสคส
แล้วแม่ฟังสมัยตอนไหน ตอนเลี้ยงควายอย่างนี้เหรอ
เลี้ยงควายแบกวิทยุไปมวนลายมาลิกันนะฮะมา มวนลาย
<laughs> สมัยนั้นเออ
สมัยนั้น
เออ
ถ้ามีวิทยุซานซิเตอร์ก็คือ สุดยอดแล้วนะคะ
เออนี่นะครับส่งอะไรนะเพลงอะไรนะ
ส่งสคสคอยสคส
คอยสอสอ
คอยสคสนะคะ
แต่ว่าไม่มาสักทีอย่างนี้เหรอ
ไม่มา
อืม
แปลว่าคนนี้เขาผิดหวังแล้วเพราะว่า ผู้สาวเขาไปส่งให้คนอื่น
อืม ทำไม <laughs> นะ
อย่างว่าเลี้ยงควายแบกวิทยุอันห่างๆไปสันนี้ก็เลย ห่อเข่าใส่ก้นวิทยุแหม <laughs> ใกล้สิจบเลยได้บางหัน <laughs> เลยสิบงาม พัดพัดก็เห็นเจ้าของแบกกันแบกวิทยุน้ำกลนควายเลยหาย อันปล่อยควายออกไปแต่เช้าได้ฟังเพลงนี่แหละเก่งม่วนม่วนดี ม่วนอีหลีดี เอาจะได้สิอดหายได้นะ